สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ4 สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week นะคะ ใน Time Frame Week ยังคงมองว่าหน้า buy ได้เปรียบ EMA ยังคงช้อนหางนะคะ ถึงแม้ว่าจะเกิดสัญญาณ Classic Divergence หรือว่า Hidden Divergence เกิดการขัดแย้งระหว่าง Divergence ก็ตามนะคะ แต่มองว่าตรงนี้เป็นการพักตัวเพื่อขึ้นไปต่อตามทิศทางก่อนหน้าก็คือเทรนขาขึ้นเนาะ ไปต่อกันที่ Time Frame Day ค่ะ ใน Time Frame Day สอดคล้องกับที่เราวิเคราะห์ใน Time Frame Week เลยก็คือ มองว่าก้อนทั้งก้อนนี้ยังคงเป็นก้อน sideway ก็คือการพักตัวนะคะ เพราะว่า EMA ยังคงพาดผ่านกลางตลอดเลย แล้วก็เมื่อวันก่อนนะคะ ราคาเขามาติดแนวต้านบริเวณนี้ แล้วก็ปรับตัวลงมา แต่ว่าวันนี้นะคะ ราคาเขาก็ยังสามารถที่จะยืนเหนือ EMA อยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หน้า buy ใน Time Frame นี้ก็ยังคงได้เปรียบมากกว่านะคะ ไปต่อกันที่ Time Frame 4 ชั่วโมงค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะใน Time Frame นี้ก็คือ ราคาเขาสร้าง Demand Zone ไว้นะคะ ก็คือ Rally Base Rally เนาะ แล้วก็ตอนที่ราคาลงมาตรงนี้ค่ะ เกิดสัญญาณ Hidden Divergence ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เกิด hit มีโอกาสที่เขาจะไปต่อตามเทรนเดิมก็คือ ราคานะคะ ตอนที่เขาปรับตัวลงมาตรงนี้ เกิดการปรับตัวขึ้นไป พักตัว พักตัวขึ้นไป แล้วก็เกิดการพักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ การพักตัวของเขาเนี่ย พอๆกันกับก่อนหน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเหมือนกันที่ราคาเขาจะปรับตัวขึ้นไปอีก1ชุด ตามทิศทางเดิม ซึ่งมันสอดคล้องกับใน Time Frame Day ที่ EMA เขายังคง support หน้า buy นะคะ แล้วทดไว้ในใจนะคะ แต่ตอนที่เขาราคาลงมาตรงนี้ค่ะ EMA ตอนแรกเขายังไม่สนับสนุนให้ buy ใน Time Frame นี้ เพราะฉะนั้นการที่เข้าสัมผัสแรกเนี่ย ถ้าเรายอมรับ SL ได้เนี่ยค่ะ ก็สามารถเข้าได้ แต่ว่ามันจะค่อนข้างไกลนิดนึง แต่ถ้าเรามองว่ามันค่อนข้างไกล แล้วก็เสี่ยง EMA ยังไม่ support เราจะมารอเล่น follow กันก็ได้เหมือนเดิมเหมือนกันเนาะ ไปต่อกันที่ Time Frame 1 ชั่วโมงค่ะ ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เราเห็นเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็คือสัญญาณ Classic Divergence สวิงนี้กับสวิงนี้ เกิดสัญญาณ Classic Di นะคะ แปลว่าชุดที่การเคลื่อนที่ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะจบชุดการเคลื่อนที่เหมือนกันเนาะ แล้วตอนนี้นะคะ ราคาเนี่ยทั้งใน Time Frame H4 นะคะ ก็ปรับตัวยืนเหนือ EMA ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ แปลว่าใน Time Frame นี้หน้า buy ได้เปรียบจากที่เราวิเคราะห์มาทั้งหมดตั้งแต่ Weekday H4 หน้า buy ได้เปรียบหมดเลย ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะคะ เกิดสัญญาณ Classic Div ราคาก็ปรับตัวขึ้นมาเนาะ เป็นแท่งสีเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นขึ้นมาแล้วตอนนี้กำลังพักตัวอยู่นะคะ แล้วก็สามารถยืนเหนือ EMA ได้เช่นกันนะคะ แปลว่าใน Time Frame นี้หน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะรอในวันนี้นะคะ ก็คือ ราคาขึ้นมาพักตัวเนาะ เพราะว่าตอนนี้ติดแนวต้านบริเวณนี้ ถ้าเขาพักตัวเรียบร้อยแล้ว EMA ในทุกๆ Time Frame Support หน้า buy เราจะ buy ขึ้นไปนะคะ แต่จะเก็บยังไงก็อาจจะดูเป็นแนวต้านไปนะคะ เพราะว่า อย่าลืมว่าใน Time Frame Week ก็ยังเป็น Sideway อยู่ ใน Time Frame Day มาติดแนวต้าน 3 รอบแล้ว รอบนี้รอบที่ 4 ถ้าเขาพ้นนะคะ เขาก็มีโอกาสที่ราคา เขาจะขึ้นไปแล้วกลับลงมา test แล้วไปต่อตามเทรนเดิม ซึ่งตอนนี้ค่ะเขาเป็น all time high แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเก็บ TP เราอาจจะต้องใช้การนับ wave เข้ามาประกอบนะคะ มาสรุปนะคะ แผนแรกก็คือราคาสามารถ ยืนเหนือ EMA ได้ในทุกๆ time frame นะคะ แล้วก็ follow sell เอ้ย ขอโทษค่ะ follow buy ขึ้นไปอย่างนี้เนาะ อันนี้แผนที่ 1 นะคะ ส่วนแผนที่ 2 มองว่า ตรงนี้นะคะ ราคาที่ปรับตัวขึ้นมา ตรงนี้จบแล้วเรียบร้อยแล้วการที่เขาปรับตัวลงมาตรงนี้ค่ะ ก็คือการติดแนวต้านใน time frame day เนาะ มีโอกาสเหมือนกันค่ะ ที่ราคาเขาจะลงมาหาแนวรับด้านล่าง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้า การขึ้นมาชุดนี้จบแล้ว 3 สวิงนี้เนาะ จบแล้วเป็น sideway ยังคงเป็น sideway ต่อ จะลองให้ราคานะคะ เขาหลุดต่ำกว่า EMA ต้องเป็นแท่งสีแดงอย่างนี้นะคะ ทั้ง time frame H4 H1 ก็ปิดต่ำกว่า EMA อย่างนี้เนาะ แล้วก็จะ follow sell ลงมา ในทุกๆ time frame support หน้า sell เราจะ follow sell ลงมาอย่างนี้ หาเป็นทีละแนวรับนะคะ ถ้าแนวรับแรกหลุดได้ก็มีโอกาสที่ลงไปหา แนวรับด้านล่างตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะวันศุกร์แล้ว ก็ถ้าใครกำไรมาอิ่มๆแล้ววันนี้จะไม่เทรดแล้วไปใช้ชีวิตก็ได้ หรือว่าถ้ามีหน้าเทรดที่ชัดเจนก็สามารถเข้าเทรดด้วยการ follow ได้นะคะ สำหรับแผนวันนี้ ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย